สวัสดี FC รีวิวที่ดินครับผมอยู่กับเพวันลูกชายชาวนาเหมือนเช่นเคยครับ นี่เราอยู่ตรงที่ถนนที่สวยอีกแล้วครับ แล้วก็รายละเอียดก็อยู่กับพี่อ้วนเหมือนเดิม เห็นรถมีรถไฟอยู่ครับ นะครับเจอกับพี่อ้วนครับผม สวัสดีครับพี่อ้วน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ตรงไหนเนาะพี่อ้วน
เดี๋ยววันนี้ก็พูดพี่อ้วนอีกแปลงนะครับผมอยู่ที่
ครับ
บ้านกุมพยาตำบลบึงอ้ออำเภอขามทะเลสอเหมือนเดิมครับผม
ครับ ครับผม เรามีแปลงที่สวยมาแนะนำเสนออีกแล้วเนาะพี่อ้วนเนาะ
ครับผม นี่แปลงเล็กหน่อยครับ
ครับ
แปลงนี้ ทุนท่านใดสนจิตสนใจทำอู่ซ่อมรถนะครับ
ครับ
อู่ซ่อมรถรถพ่วงรถอะไรเข้าได้นะครับหน้ากว้างมี40 เมตรครึ่งครับผม
ครับผม
หน้ากว้าง
ครับ
เพียง2 ไร่หน่อยๆครับผม
ครับที่ถนนเลยนะครับ
ใช่ครับที่ ถมเสมอถนนสูงกว่าถนนหน่อยนะครับ
ครับ
ครับผม
ที่ถมแล้วเนาะพี่อ้วนเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่มาเดี๋ยวพาดูขอบมัน
ครับ นี่ครับ มาเดิน
รกหน่อยครับ
ที่เขายังเขาถมทิ้งไว้เนาะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรครับ
ใช่ครับใช่
เป็นป่านิดๆหน่อยๆครับ นะครับด้านในครับ
ทำวางท่อทางเข้าแล้วนะครับ
ครับ
นี่ครับขอบมัน
อ๋อ นี่ครับ แนวป่านี่นะครับ
ครับผมยาวเลยครับ
เลาะทางไว้นี่ครับ
ที่ถม เต็มเลยครับ
ครับ
เต็มเลยครับผม
โอ้ เสมอถนนเลยนะครับท่านผู้ชม จากแนวนี้เนาะ แนวนี้ไปแนวนู้นเนาะไปทางนู้นไหมต่อ
ใช่ครับใช่ครับจากขอบนี้ไปนู่น
ครับ
ขอบนี้ไปนู่นครับผม
ครับ ไปตามพระยายอ้วนนะ
ลูกชายเท่านั้นทางนู้นไปทางไหนฮะ
ทางนู้นไป หนองสวงครับ
โอ้ไปหนองสวง
บ้านหนองสวง
หนองสวงเลี้ยวขวาไปโนนไทยเนาะ
ครับผม
ตรงไปก็ด่านขุนทดวัดบ้านไร่วัดหลวงปู่คูณใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วทางนี้
ครับ ด้านนี้ก็ ไปอำเภอขามทะเลสอครับผม
โอ้ประมาณ8 กิโลเมตรนะครับเนาะ
ครับแล้วก็จะมี
จากนี้ไปก็5 กิโลเมตรก็ถึง
ครับ
M6 ครับผม
ครับผม
ทางเรียกทางด่วนนะครับเนาะ ด่วนกาญจนาภิเษก
ครับ
ร่วมกับบางนาครับผม
ครับ
โคราชบางนาครับ
ครับมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็วงแหวน 290ก็อยู่ที่ประมาณ6
ครับ
กิโลครับผม
ครับผม
แหวนใกล้วงแหวนรอบเมืองจังหวัดนครราชสีมาใกล้ใกล้เสร็จแล้วนะลูกชายชาวนา
ครับผม
ถึงบอกว่าที่แปลงนี้สำคัญอย่างไรติดถนนนะครับ
ครับ ครับ
ทางคมนาคมสะดวก เข้าออกสะดวกครับผมเหมาะสำหรับทำโกดังทำอู่ซ่อมรถ ทำอะไรได้หมดแหละครับแต่ว่าเจ้าของเดิม ผมเต็มพื้นที่ไว้แล้ว
อ๋อก็ถมไม่ให้แล้วเนาะอย่างนั้นเนาะ
ครับผม ครับผมเมื่อก่อนเจ้าของเก่าเขามีทำธุรกิจเกี่ยวกับรถบรรทุกอะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเลิกทำแล้ว
นี่ประมาณสัก
ผมไว้
500 เมตรเนี่ยใช้ชุมชนไหมพี่มัน
อ๋อโรงเรียนกุมพยา
อ๋อโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนกุมพยาครับผม
อ๋อเป็นโรงเรียนนะครับนั่นตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นเป็นชุมชนนะครับ
ครับ ใช่ครับนี่ก็ชุมชนครับนี่ก็ชุมชนหมดแล้วครับ
มีวัดมีโรงเรียน ครับ
มีบ้านเรือนมีหมดนะครับ
ครับ เดี๋ยว
ตรงนี้มีไฟฟ้าประปาส่วนภูมิภาคนะครับ
อ๋อไฟฟ้าเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ไฟฟ้าสามเฟสนะครับ
เออ
ไฟฟ้าประปานะครับ
ใช่เดี๋ยวพาดูขอบนู้นเนาะขอบทางทิศตะวันตก
ครับผมไปครับ ตามไปอ้วนนะครับ ประมาณ40ตรงนี้ หน้ากว้างครับ40กว่า
บางข้อ
แต่ข้างในก็ไม่รกเท่าไหร่นะครับเป็นต้นกระถินน้อยๆ อ๋อเสาไฟถนนก็มีเนาะไม่ใช่ว่าน้อย ไฟถนนครับ คุณผู้ชม ด้านซ้าย มือก็จะเป็นบ้านเรือน
อันนี้เขาบอกว่าที่มีไฟแบบนี้คืออยู่ในเขตชุมชนนะครับ
ครับ อ๋อนี่ครับ แนวนี้ครับ แนวเขตแบบนี้ครับ นี่ถมดินไว้แล้วนะครับ โอ้ถมดินไว้สูงเลยเนาะไม่ใช่ว่าเนาะ โอ้
อันนี้ดูแนวนะครับ
ครับ
ดูแนวพื้นที่เดิมนะครับ
อ๋อ
ในพื้นที่เดิมของอันนี้ของที่ข้างเคียงนะครับ
ครับ
อันนี้แปลงนี้ไร่นี้ของเรานี่คือถมไปแล้วครับ
ครับ
นี่ ถมเมตรกว่านะครับเมตร 50ได้นะครับถมไปแล้วเนี่ยครับ
โอ้ ครับถมสูงไว้เลยครับ
ไม่ต้องถมเลยนะครับสามารถเข้ามาทำกิจการได้เลยครับผม
ครับ
ยาวเข้าไปเลยครับ
ครับ
ยาว เดี๋ยวก็ไม่เชื่อตามมา
ไป ตามเรียกว่ามาครับ เนี่ยถมไว้สูงเลยครับ
ของเรานี่ลุยจริงนะลุยจริง
โอ้ มือถนนเลยครับแบบนี้ ไอ้แปลงที่เราเดินอยู่นี่เขายังไม่ได้ถมเนาะไม่ใช่ว่าเนาะ
ใช่ครับใช่ครับที่ข้างเคียง
ครับ
นู่นยาวไปนู่นนะครับยาวนู่นนะครับ
นู่นนะโอ้ยาวไปนู่นครับ
ผมไม่หมดแล้วครับผมเนี่ยดูได้เลยไม่มีบ่อไม่มีอะไรนะครับผมไม่หมดแล้วครับ
ครับ ครับ อ๋อ แปลงนี้
สวยนะ
เนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยพี่ชัยวัน
เนื้อที่ มัน2โฉนดนะครับเนาะ
ครับ
เนื้อที่2ไร่1งาน47ตารางวาครับ
ครับ
47ตารางวา
2 ไร่ 1 งาน47 ตารางวา
เอาตรงนี้เลยไหมล่ะ
แต่ตะกี้ตรงนี้เลยตรงนู้นเสียงรถดัง <laughs> นี่ครับ
ครับผม
สูงไม่สวยครับ
ครับผมแปลงนี้นะครับ
ครับ
แปลงนี้สำคัญอย่างไรสำคัญคืออยู่ ติดถนนครับผมติดถนนหน้ากว้างประมาณ40กว่าเมตรครับผม
ครับ อืม
ครับผม
ครับ
สำคัญอย่างไรคือติดถนน 6 เลนเลยเนาะ4 เลนเลย4 เลนนะครับ
ครับ สี่เลนสี่เลนครับ
4 เลน
ครับ
ระหว่างขามทะเลสอโนนไทยหรือขามทะเลสอด่านขุนทดนะครับ
ครับ
ที่ตรงนี้อยู่ในชุมชน สังเกตดูเสาไฟก็รู้นะครับ
ครับ ครับ
สำคัญอย่างไร อยู่ไม่ไกล จากชุมชนนะครับผม
ครับผม
อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอครับผมอยู่ไม่ไกลจาก M6
ครับ
ครับ ที่แปลงนี้เนื้อที่2 ไร่ 1 งาน 47 ตารางวา2โฉนดนะครับเจ้าของเดียวกัน
ครับผม ครับ
เจ้าของฝาก รีวิวขาย เนาะใช้คำว่าขายได้เนาะครับผมขายรวมเลยครับตัวเลขกลมๆเลยครับ
ได้ครับ ครับ ครับ
อยู่ที่7.5 ล้านครับผม
ครับผม
7,500,000ครับ
อ๋อครับ
ครับผมโอนคนละครึ่งนะครับ ผู้ซื้อผู้ขายคือราคานี้ฟิตแล้วครับ
ครับ อ๋อ
ผู้ซื้อผู้ขายแต่ก็ของซื้อของขายเนาะอาจจะต่อรองได้นิดหน่อย
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
ก็ทุนท่านใดสนจิตสนใจนะครับหรือกำลังหาที่ทำอู่ทำอะไรอยู่
ครับ ครับ
โทรทักทายสอบถามได้นะครับ กับเบอร์ผู้ใหญ่อ้วนนะครับ
เบอร์อะไรเนาะพี่อ้วน
เบอร์ผู้ใหญ่อ้วน 096-046-6219 ครับผม
04 ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับของลูกชายชาวนานะครับ 0610211214นะครับ
หรือจะเข้าไปรับชมในเพจรีวิวบ้านที่ดินผู้ใหญ่อ้วนกับลูกชายชาวนานะครับ
ครับผม ชื่อเพจอะไรเนาะพี่อ้วน
เพจ ของผู้ใหญ่อ้วนไง
อ๋อพี่อ้วนลูกชายชาวนาครับแล้วก็อีก
ครับผมรีวิวบ้านที่ดินครับผม
หนึ่งเพจนะครับเป็นเพจปลูกปูปานะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับก็เป็น ช่อง YouTube ครับผมช่อง
ช่องยุทธ
YouTube ลูกชายชาวนาพาเพลินนะครับ
ครับผม
ก็เข้าไปดูรับชม เรารีวิวที่ดิน
ครับผม
สวยๆให้รับชมกันนะครับ
หรือจะพิมพ์ข้อความเข้าไปดูใน ซื้อขายที่ดินทั่วๆไปก็ได้ครับนั่นก็อีกช่องทางหนึ่งของช่องเพจเรานะครับผม
ครับผมเรามี
ใครจะเข้ามาโฆษณามา ลงขายหรืออะไรได้หมดเลยนะครับยินดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ
ครับผม
ยินดีครับ
ครับผม
วันนี้ผู้ใหญ่อ้วนก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
แปลงนี้สวยๆครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไปเดินออกไปหน้าถนนครับ โอ้ถมดินสูงท่วมหัวเลย ผมไม่สูงมากเลยครับคุณผู้ชม แต่เราเดินนี่ ไม่ใช่นะครับ มันอยู่ด้านบนครับด้านซ้ายมือ ติดถนนครับ นี่ครับ แปลงนี้ครับ นี่แปลงนี้ เดี๋ยวผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ